เดือนตุลาคม 2025 นี้ Apple อาจสร้างความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ แต่คำถามคือจะมีอะไรใหม่ๆ ให้เราได้เห็นบ้าง ในบทความนี้เราจะพาไปสำรวจสินค้าใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคม 2025 นี้ แม้ว่า Apple จะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับงานอีเวนต์ หรือการเปิดตัวสินค้าใหม่ ในเดือนตุลาคม 2025 แต่เราสามารถคาดเดาได้จากข้อมูลในอดีตและข่าวลือที่รั่วไหลออกมา จากข้อมูลที่ MacRumors สรุปไว้ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา Apple มีการจัดงานอีเวนต์หรือประกาศสินค้าใหม่ในเดือนตุลาคม โดยมีรายละเอียดดังนี้ ปีวันส่งบัตรเชิญชื่องานวันจัดงาน 2021 อังคาร 12 ตุลาคม Release Event จันทร์ 18 ตุลาคม 2022 อังคาร 18 ตุลาคม Tech Note ข่าวประชาสัมพันธ์ อังคาร 18 ตุลาคม 2023 อังคาร 24 ตุลาคม s c e r i f a s Event จันทร์ 30 ตุลาคม 2024 อังคาร 8 ตุลาคม Mac Your Calendars ข่าวประชาสัมพันธ์ จันทร์ 28 ตุลาคม ถึงพุธ 30 ตุลาคม และในปี 2025 นี้ Apple มีแผนที่จะประกาศผลประกอบการไตรมาส 4 ในวันที่ 30 ตุลาคม 2025 นอกจากนี้ยังมีข่าวว่า หน้าร้าน Apple c h a s u c h i s ในออสเตรเลียจะกลับมาเปิดทำการในวันเดียวกัน ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า Apple อาจเปิดตัวสินค้าใหม่ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม 2025 สินค้าใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัว iPad Pro หรือว่าจะมาพร้อมชิป M5 ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้ง CPU และ GPU และในรุ่นความจุเริ่มต้น 256GB อาจจะอัปเกรด RAM เป็น 12GB ด้วยแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะมีกล้องหน้า 2 ตัวตามข่าวลือหรือไม่ Vision Pro คาดว่าจะได้ใช้ชิป M4 หรือ M5 ที่เร็วกว่ามีสายรัด หัวที่สบายกว่าแบบ Dual Knee Band และอาจมีสี Space Black เป็นตัวเลือก Apple TV หรือว่าจะมาพร้อมชิป A17 Pro ที่มีประสิทธิภาพเร็วขึ้น รองรับ Siri เวอร์ชันใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วย Apple Intelligence มาพร้อมชิป N1 รองรับ Wi-Fi 7 และอาจมีการเพิ่มกล้อง FaceTime ใน Apple TV รุ่นต่อไป HomePod mini คาดว่าจะใช้ชิป S9 หรือใหม่กว่ารองรับ Siri เวอร์ชันใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วย Apple Intelligence ชิป N1 ที่มี Wi-Fi 7 ปรับปรุงคุณภาพเสียงชิป Ultra Wideband รุ่นที่ 2 สำหรับฟีเจอร์ความใกล้เคียง และอาจมีตัวเลือกสีใหม่ AirTag หรือว่าระยะการติดตามสิ่งของจะยาวขึ้น 3 เท่าเมื่อเทียบกับ AirTag ปัจจุบันลำโพงที่ทนทานต่อการแกะและแจ้งเตือนหากแบตเตอรี่ต่ำมากๆ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะพลาด MacBook Pro รุ่น 14 นิ้ว และ 16 นิ้วต่อไปของ Apple ที่มาพร้อมกับชิป M5 M5 Pro และ M5 Max คาดว่าจะเริ่มการผลิตเป็นจำนวนมากในเร็วๆนี้แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นบางส่วน หรือทั้งหมด จะเปิดตัวในปลายปี 2025 หรือในต้นปี 2026 แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมีรายงานข่าวลือว่า Apple อาจเปิดตัว MacBook รุ่นราคาประหยัดที่จะมาพร้อมชิป A18 Pro หรือชิป A18 Pro ด้วยอาจเป็นช่วงปลายปี 2025 ต้นปี 2026 ซึ่งรุ่นนี้จะมาแทนที่การตลาดของ MacBook Air ชิป M1 ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Apple ยังทำตลาดอยู่ คุณคิดว่า Apple จะเปิดตัวสินค้าใหม่ใดในเดือนตุลาคม 2025 นี้ และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสินค้าใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัว แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง